แล้วใช่ไหมจ๊ะ ตื่นเช้ามากจ้า วันนี้คือแบบว่าลากไอ้น้องบิวมาด้วย วันนี้นะจ๊ะ จะพาไปดูว่าใน 1 วันของเมษาเนี่ยทำอะไรกันบ้าง แล้วก็วันนี้ค่ะจะมีปิดงานลูกค้าทั้งหมด 2 เคสนะคะ เคสเช้าเนี่ยจะเป็นเก็บงานต่อเมื่อวานนี้ก็คืองานร้านบ้านของเฮียทองใบ แล้วก็ช่วงบ่ายเนี่ยจะเข้างานบ้านคุณออยค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นเคสใหญ่ทั้งคู่ แต่ว่าเป็นเคสที่ต่างกัน รับรองว่าคลิปนี้ก็มีสาระเหมือนเดิม แล้วก็มีความน่ารักของเราเหมือนเดิม <laughs> ถึงบ้านลูกค้าแล้วค่ะ วันนี้คือวันที่ 2 เพราะว่าเรามาเก็บงานเมื่อวานนี้ฝนตก ลูกค้าใช้หญ้าตัว 3.5 เซนนะคะ มันก็เลยหนาที่สุด ฟูที่สุด อุ้มน้ำได้ดีที่สุด แต่ก็ระบายน้ำได้ดีค่ะ ลูกค้าเนี่ยไม่ได้ปูบนพื้นดินนะ เคสนี้คือปูบนพื้นปูนคือง่ายมาก เราวัดเสร็จปุ๊บ เราก็เอาหญ้ามาลง แล้วก็ตัดเส้นตามขอบบ้านลูกค้าได้เลย
นี่ปูบนปูนนะคะ ก็เลยง่ายมากๆเลย วิธีการปูบนปูนคือตัวหญ้าเนี่ยหน้ากว้าง 2 เมตรนะคะ หน้ากว้างแค่ 2 เมตร คูณ 25 เต็มผืนคือ 50 ตารางเมตร เราต้องเอามาตัดแต่งให้มันพอดีกับพื้นที่ของลูกค้าเห็นไหมเนี่ยพื้นนี้ก็ตัดมาเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเราก็จะมาต่อกันแบบนี้ นี่แบบนี้เลยเห็นปะเนี่ย นี่ค่ะ มันก็จะฟูขึ้น อันนี้ก็จะเป็นวันแรกที่เราเอามาปูให้ แน่นอนว่าหญ้าเนี่ยจะไม่มีความตั้งฟูแน่ๆ ต้องใช้เข้าไปสักระยะหนึ่ง งานปูบนปูนนี่คือง่ายที่สุดแล้วลูกค้าเนี่ยเห็นไหมเขาเรียบมาเลย แล้วนี่ฝนตกด้วย
จะถึงแล้วค่ะ หมดไปแล้วครึ่งวัน อันนี้มาต่ออีกงานนะคะอาทิตย์นี้เราแน่นมาก เราจะเข้าไปที่บ้านของคุณออยนะคะ ใกล้จะถึงแล้ว พื้นที่ที่นี่จะอยู่ที่ 392 ตารางเมตรค่ะ ปูหญ้า 2.5 เซน 11 ตารางเมตร แล้วก็ปูหญ้า 3.5 เซนอีก 380 กว่าตารางเมตรค่ะ เมย์จำตัวเลขแบบเป๊ะๆไม่ได้ ที่นี่ก็มีทั้งงานแก้ค่ะ งานแก้คือเดิมเนี่ยลูกค้าปูหญ้าอยู่แล้ว แล้วทีเนี้ยดินบ้านลูกค้ามันยุบ แล้วก็มีบางส่วนที่หญ้าขาดแต่เมย์ plan คลิปให้ลูกค้าถ่ายส่งมาให้ แล้วก็แก้ปัญหาทำให้ลูกค้าหมดเลย ตั้งแต่ชั้นพื้นฐานนะคะ แล้วก็ลอกหญ้าเก่าของลูกค้าทิ้ง แล้วก็ปูเป็นโซนใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็มีส่วนที่ลูกค้าเนี่ยขุดเอาต้นไม้เก่าออก แล้วก็ถมดินค่ะ แล้วก็ปรับชั้นพื้นฐานใหม่ทั้งหมด สุดท้ายก็จบที่ลงหญ้าค่ะ ดินส่วนนั้นของลูกค้าก็จะเป็นดินเหนียวค่อนข้างยากนิดนึง วันนี้ก็ฝนตกค่ะ แล้วเลือกวันตกพอดี พอดีเลย เพราะว่าหน้าดินก็จะได้แน่น แต่เคสเมื่อเช้าไม่ชอบไม่ love เคสนี้ love พอได้อยู่ค่ะเรามาดูกันว่าวันนี้เราจบงานกี่โมงเอาไปอัปเดตหน้างานด้วยกันค่ะ เห็นมีคนถ่ายรูปส่งมาให้ดูและทีมงานเนี่ย หน้างานก็เจ้าของบ้านก็เดินกางร่มตรวจงาน <laughs> ส่วนเราก็กำลังจะเข้าไปนะคะ เอายาพาราไปให้ทีมงาน ทีมงานเราทำงานกลางฝนนะคิดดูดิ ทุ่มเทขนาดไหน ถึงบ้านลูกค้าแล้วจ้า ต้องแลกบัตรไหมเอ่ย อนนี้ยังไม่ต้องแลกหรอ การสร้างตายแล้ว นี่เราทำงานให้กับบ้านมหาเศรษฐี วาซ่า 5 บวก ทำตัวภูมิฐานก่อน <laughs> ทำตัวภูมิฐานก่อน ทำตัวภูมิฐาน พื้นที่ลูกค้าใหญ่มากค่ะ ใหญ่สุดๆเลย 390 กว่าตารางเมตรนะคะ แล้วก็ดินเนี่ย เป็นดินเหนียวด้วย ค่อนข้างจะกำจัดวัชพืชยากนิดนึงค่ะ นี่เรากำจัดวัชพืชให้ลูกค้า 1 วันเต็มๆเลยนะคะสำหรับพื้นที่ตรงนี้ วันนี้ก็ยังมีการถากๆอยู่นะ กว้างมากลูกค้าแบบ แล้วพื้นที่ลูกค้าเป็นแนวแบบป้านออกอะเห็นปะ ตรงนั้นบานออกค่ะ กว้างออกแบบนี้ แล้วก็แคบลงไปเรื่อยๆถึงโซนตรงนี้ค่ะ ยาวมาจนถึงตรงนี้เลยค่ะ พื้นที่ลูกค้า นะ แล้วก็จะมีปลูกต้นไม้เป็นจุดๆด้วย จะสังเกตว่าดินตรงนี้ค่ะ เห็นไหม มันจะสูงแล้วนะ มันสูงแล้ว บางส่วนอย่างตรงนั้นค่ะนี่เห็นไหม ตรงที่ทีมงานเรานั่งอยู่ ความสูงน่ะจะ สูงกว่าขอบปูนตรงนี้อีก แต่ยังไงเราก็ต้องปรับชั้นพื้นฐานให้ลูกค้านะคะ ให้เท่ากัน ซึ่งนี่ค่ะ เรามีกล้องยิงระดับมาแล้ว เรียบร้อย นี่ค่ะ กล้องมาแล้ว เราจะยิงระดับให้ลูกค้าด้วย รับรองเป๊ะแน่นอนค่ะ แล้วก็บ้านลูกค้าหลังนี้ก็ใช้เป็นหญ้า2ตัวเนาะ แบบที่เกริ่นมาแล้ว 2.5 แล้วก็ 3.5 ค่ะ เลือกตัวดีสุด ปังสุดมาให้กับลูกค้าเลย เข้ากับบ้านลูกค้าสุดๆเลย คือโซนพื้นที่ที่เป็นปัญหานะคะ จากในคลิปเนาะ เดี๋ยวเรามาดูปัญหากัน คือดินเนี่ยมันมีความเหนียวมากๆเลย แล้วมันก็มีความเป็นหลุมเป็นบ่อค่ะ ถ้าดูด้วยตาแบบนี้นะ ไม่เท่ากันเลยค่ะ แล้วก็ขอบบ้านตรงเนี้ยเห็นไหม เนี่ย ไม่ได้เลยค่ะ ตรงนี้หลุมใหญ่มาก เห็นปะ ต่ำกว่าตัวท่อเยอะเลย
เนี่ยค่ะยากมาก อันนี้น่าจะเป็นแผ่นเก่านะเนี่ยของเจ้าเดิมอะที่เขามาปูไว้ให้นะคะ ซึ่งปกติเราจะไม่มีปูแผ่นนี้นะ เดี๋ยวเราจะแบบปรับชั้นพื้นฐานด้วยหินด้วยทราย แล้วก็ลงหญ้าเลยเพื่อให้น้ำเนี่ยสามารถระบายได้ดีนะคะ ว้าว ทุกจุดเลย ตรงนี้งานหนักมาก โซนนี้เราจะปูเป็นหญ้า 2.5 เซนติเมตรนะคะ มีแค่โซนเดียว โซนตรงนี้ ส่วนพื้นที่เมื่อสักครู่ใหญ่ๆ เราจะลงเป็น 3.5 ทั้งหมดเลย เดี๋ยวเรามาดูงานกัน
เสร็จแล้วค่ะทุกคน ใช้ระยะเวลาน่าจะประมาณ 3 ถึง 4 วันเลยนะ สำหรับโซนนี้ค่ะ สวยมาก หญ้าตรงนี้ก็คือหญ้า 3 เซนนะคะ โอ้ 3.5 เซนทุกคนพูดผิด 3.5 เห็นไหม เขาจะเรียบหน่อยเนาะ เดี๋ยวเขาจะตั้งฟูขึ้นไปเรื่อยๆ แน่ๆเลย ว้าว เสร็จแล้วยังสวยเลยจ้า เนียนๆตาเลยรอยต่อทุกจุดนะคะ หรือรอยตัดใต้โคนต้นไม้ก็คือเก็บงานให้แบบ กรุบกริบ เรียบร้อย ไม่มีจุดไหนที่ ดูแล้วเอ๊ะ จุดงานเดินไฟ เว้นไว้ให้เนียนๆแบบนี้เลยค่ะ สำหรับลูกค้าที่ถามว่ารอยต่อเนี่ย อยู่ไปนานๆเขาจะหายไหม รอให้โอกาสหญ้าเขาตั้งก่อนนะคะ มันจะไม่มีปัญหาตรงนี้แน่ๆเลย สวยๆค่ะ เมย์จะพามาดูงานแก้ ตรงนี้นะคะ ลูกค้าขอ request เป็นหญ้า 2.5 นะคะ ก็จะเป็นหญ้าขนาดความยาวเท่าเดิมนี่แหละ แต่จะต่างกันที่ตัวหญ้าแล้วแหละ เพราะว่าอันนี้จะเป็นหญ้านำเข้าของเรานะคะ แล้วก็จะเป็นฝอยแซมสีน้ำตาลแบบนี้เนาะ แล้วสังเกตตัวขอบบ้านแบบนี้ค่ะ ก็จะไม่มีปัญหาเรื่องบ้านลอยและ ก็จะติดสนิทแบบนี้ไปเลยค่ะ ยาวสวยๆ ไม่มีรอย ไม่มียุบอะไรทั้งสิ้น เพราะว่าเราลงหินลงทรายให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เนียนๆตาแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็อยู่ไปนานๆเขาก็จะเด้งฟูขึ้นเนาะ ตอนนี้ก็ตัดตามรอยที่ลูกค้าแจ้งจุดไว้ให้นะคะ เผื่อมีการเปิดใช้ฝาท่อเคสนี้ก็ขอเว้นไว้ แล้วก็ไม่เอาหญ้าปิดด้านบนนะคะ อันนี้จะเป็นหญ้าของเราเนาะ แอบเทียบหญ้า แอบเทียบนิดนึง อันนี้จะเป็นหญ้าตัวใหม่ นะของเรา อันนี้จะเป็นหญ้าเก่าของลูกค้าได้ เห็นปะเนี่ยนะ ก็จะแปลกๆกันหน่อย แล้วก็ดูระดับพื้น เราจะไม่บัฟใครนะคะว่าระดับพื้นเป็นยังไงเราให้ลูกค้าดูเอง จบๆสวยๆค่ะตรงนี้ แก้ไขให้ลูกค้าเรียบร้อย
อันนี้ปกติใช้เวลาพอกัน อันนี้จะขึ้นเร็วกว่าเพราะว่ามันเป็นหญ้าสั้น อันนี้สั้นกว่า